โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะใช้โฟมนะคะลงไปลอย
ป้า ว้าวเป็นตา สวัสดีค่ะทุกคน
ถ้าผิวแมนบอก
วันนี้เรามา ล่องแพ นะคะ ที่
อ่างน้ำพาน
อ่างน้ำพาน สางค้อมได้จ้ะเด้อ โอ้ยฝุ่นอ่ะเพิ่นถือกระตายอยู่พุ่น สงกรานต์แล้วจังค่อยมีเสือสงกรานต์ใส่
ออกได้ไหม ออกได้ ออกได้
Let one help. อยากจะบอกว่าอากาศร้อนมาก ตอนขี่รถมาซื้อกุ้งมาเอากุ้งไว้ข้างหลังรถ กุ้งสุกมาทุกคน โอ้ย กระตาห้าง แม่ไปเบิ่งกระตานะเบิ่งแน่กระตามันหักลงหั่นน่ะ คนหลายบ่ค่ะ
หลายคือเก่า
ว่างานแห่งหลายแมันบ่สงกรานต์หลายบ่
โอ้ยว่านี่แน่นจะบ่ได้ทากับเป็นเศร้ากลมมื้อนี้ใครอยู่มันแพ้ว่างยังว่าเศร้าสิบลำเศร้าลำอยู่
โอ้ย ป้า โอ้ยจังว่า หนูว่านั่น
ทำไมอย่าคนเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไปโรดเดอร์หนึ่งสี่สามอันนี้หนึ่งสี่สาม
สี่
ว่างแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดคนจ้า
ไปทำคุณครูเพิ่นเด็กคน
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ
มานั่งกันบ่นี่
จ้ามา
มานำกันค่ะ
ไปนั่นนั่น
แล้วแล้วมองนี้แล้วแล้วไป
เอ้ยก็ดีแท้โอ้ยมีแพ้บ้าง ปะ ready
ก็เลยไปทางอัน ก็เลยเลือกมามื้อนี้
ป้าค่ะมันมาตอนสงกรานต์มันบ่ได้อันนี้
เอาเขาเป็นไหนถือได้พอไป
แม่มีน้ำแข็งบ่ มีน้ำแข็งบ่
พ่อก็ซื้อเอา
You know สบายดี You ready for this?
Oh yeah.
You ready for swimming?
เจ้าคนว่ามุเจ้ามาถึงมือคักเด้อ
แต่สงกรานต์คือบ่มีอั่นหมองนั่ง เลย
You know when the สงกรานต์
เขามาถึงมือคัก
is the have so many group they have to wait because here is full.
โอ้
We lucky.
Yeah.
We very lucky.
นี่เขาเอิ้นว่าคนเคยมานี่ค่ะเตรียมมาจั่งซี้ยายนั่นยายอั่นละว่า
ไป ตื่นเต้นเขามีทานบ่ล่ะ
แมทธิวสิได้ขี่แบบนี้ ขี่แล้วมันยังต่ำเด้อนะตีลังกาเด้อ
เขาบ่ได้เอาลำโพงมาบอกคุณมีลำโพงให้เขาบ่ฮะ
เขามีเขามี
Hey, where is your โอ้ Be careful นะ โอ้ Look at the bamboo. <laughs> Oh, they say mama, mama. Help! Can you help me? Help! ดาวน้ำแมทธิวพุ่นน่ะ อ้าวเขาว่ามีลำโพงบ่
อันลำโพงกับเต่าเฮาบ่ทันได้มี
หาเพิ่นก่อนแล้ว มาโพดมาโพดความห่อน เหมือนลูกมันนี่เจ้าฮู้จักก็ดีเนาะ
มาค่ะ อันนี้จะเป็นซอสเกาหลีนะคะ จะเป็นซอสพริกไทยดำพริกผง อันนี้เป็นไก่ เดี๋ยวห้าสีอย่างทั้งพริกไทยดำแล้วก็เกาหลีพร้อม
อย่างยางอย่างยางเตาเราใหญ่
ซีฟู้ดเออบ่แมน ว้าว แมทธิว
Ooh, look at this. There's the little grill.
ว้าว
เด้อ พูดอะไรที่อยากขาดเรือพูดนะ เลี้ยวให้ก็เสียนขนาด สั่ง สั่ง เขาไม่อยากขาย
ว้าเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แซ่บอยู่แล้ว
นี่แม่ว่ามักเดินก็เป็นนุ่มๆแนวมักหมูนุ่มเนาะธรรมดา ธรรมดา โดดเลยนี่น้ำ
เลย ไม่ไปหาโดดเลยแบบแดง ไปน้ำ
เอาเข้าไปเห็นนะ ซอยละเด้อโครงกระดูกเฮา
อร่อยมากๆ ได้รสชาติมากๆเลย
ตำบักฮวง ขาดไปได้เลยตำบักฮวง พออย่าเหยียบเด้อนี่ แล้วละจ้า Oh, we have fish and crab and squid. We have every กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ กินเลยกินเลย That's a sticky rice กินเลย
หลายผีกุ้งเขาก็ ยังบ่ย่าง
If you หิว you กินเลย
ขนาด ร้อยมาหอดเท่าเนี่ย ได้ได้ป่า
ป๊าดปลาแหม่
ป่าเท่าเป็นปลาป่ะขนาด
ปลากระปู
เบิ้งบอกคนเบิ้ง
คนมาชิม
ปลาทางนี้ห่างห่างเพื่อเบอร์เพื่อเบอร์อยู่หันยังบ่ตายจ้อยนะ
แซ่บบ่
ตามตามสืบ
นี่หยัง
แนวกิน กิฟทูเทพพร เออ สนุกไหม
สบายสบาย
สนุกไหม
สนุกสนุกมากมาก
อ๋อ คนหลายแห่ง
ก็ทำเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
แม่กับก้าน
เราจะใช้โฟมนะคะลงไปลอยน้ำนะคะ อันนี้เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าปกติเราจะใช้เห็นเป็นห่วงยางเฉยๆนะคะนี่เป็นโฟมนะคะ
ว่าร้อยดี
อันนี้แข็งโบ๊กเลยแต่ว่าลอยดีบักคักนะคะ
ก็แตก
ไอ้ไอ้มาโดดใจหู้มะ
เนี่ย
มันสิแตกของเขา
แตกของเขาหกร้อยเนี่ย
เนี่ยมันได้จ่ายของ
เลี้ยวไปมันเลี้ยวไปครับพี่ เจ๊กไม่ได้แจ้งเข้าหุ่นหยาด เจ้าละกี่ส่วน ผมไม่ได้ แยกกูนี่เสียหรอ เสียแต่ค่าแพ้
ไอตัวนี้มันมาทำไมเนี่ย ไม่ได้ มันทำนี้เรา สัญญาเรา ไอ้ก็มันทำนี้เราค่ะอะไร โอ้ย
ที่เคยเห็นอยู่ที่คนไทยกลับไปฟังเล่าอ่ะเขาขากันเสียกัน คือได้เนี่ย
กลับแล้วค่ะทุกคน อู้ นี่อันเนี้ยสวยเวอร์ ถ่ายมองกีหรอก คนทยอยกลับแล้ว
หานาฬิกาคือเวลาแพทย์ปิด อากาศปิด เวลาเช้าเวลาผมขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ยัง อยู่ที่เป็นของหาปูหาปลานะครับหาปลากับเลี้ยงกล้วย อันนี้นายกคนที่เห็นอยู่ที่เมืองกาญก็เลย ประมาณอีกสองเดือนครับโล่งหน้ากับปีแล้ว นี่ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับ แล้วเบิดผลนะครับ เบิดผลประมาณเดือน ผมกับแม่ลงหน้า ลงหน้าแล้วนะครับเบิดผลเอาน้ำก็เริ่มเปิดนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกา
ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ดูทรงผมดูสภาพ สภาพเบิ่งบ่ได้เลย ก็ขนของมา
จ้ามีหยังเขากะ
อ้ายรถมา เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะทุกคน ม่วนหลายมือนี่ม่วนหลาย